ประเดิม สอง กองกลางใหม่แม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลน์ปรีซีซั่นรับแข้งคาร์ลสรูและฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้ติดตามได้ในช่องเฮียอวย สวัสดีครับกลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เป็นวันที่จับตามองของคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าจะได้นายกคนใหม่หรือไม่หรือว่าต้องรอกันต่อไปนะครับส่วนนายกสมาคมฟุตบอลก็ควรจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับในความคิดเห็นของเฮียนะครับมันเป็นไปได้ยังไงว่าฟุตบอลไทยมันมูลค่ามันลดลงไปได้อย่างไรไม่นะไม่เข้าใจแล้วแล้วทำไมต้องผลักภาระมาให้สโมสรฟุตบอลในประเทศไทยต้องมาจัดการกันเองแล้วจะมีสมาคมไว้ทำแปะอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆอ่ะก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด
Okay.
subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับนะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับฝากเพจของเฮียด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปติดตามกิจกรรมนะครับเพื่อชิงรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลนะครับทีมสโมสรลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ขออภัยด้วยที่บ่นนิดหน่อยนะครับโอเควันนี้นะครับหงแดงของกุนซือเจเก้นคล็อปนะครับพร้อมลุยปรีซีซั่นนะครับหลังยกคนมาเก็บตัวที่เมืองเบียร์นะครับโดยนัดแรกวันนี้นะครับก็จะมีคิวอุ่นเครื่องนะครับที่สนาม
Okay.
บี บี Bank Win Park นะครับของสโมสรคาร์ลสรูนั่นเองเราก็คืออุ่นเครื่องกับคาร์ลสรูนั่นแหละครับการจัดทัพก็น่าจะนำโดยผู้เล่นแข้งใหม่ๆอย่างเช่นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็โดมินิกโซบอสไลน์พวกนี้ครับมีลุ้นประเดิมสนามในฟุตบอลกระชับมิตรในคืนวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถ่ายทอดสดทาง แอล เอฟ ซี ที วี นะครับหรือถ้าใครไม่มีช่องทางดูก็มาดูได้ที่ พี อาร์ เอ็ม นะครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยแล้วกันฮะคริสเตียนไอเนอร์นะครับเทรนเนอร์ของทีมคาร์ลสรูนะครับทีมในระดับลีก้าสองเยอรมันนะครับก็อุ่นเครื่องมาอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้นะครับผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับชนะสี่เกมจากห้าเกมนะครับไอ้ที่แพ้ก็คือแพ้วิกตอเรียเพลเซนนะครับส่วนทีมที่ชนะนี้ก็ยังเป็นทีมที่ไม่น่าจะแข็งแกร่งอะไรมากนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับของเจเก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเนี่ยพาทีมมาเก็บตัวและฝึกซ้อมนะครับนะเพื่อต้อนรับปรีซีซั่นนะครับที่เมืองที่ประเทศเยอรมันนะครับหรือว่าเมืองเบียร์บ้านเกิดของเขานั่นเองนะครับโดยวางคิวอุ่นเครื่องไว้ที่เยอรมันเนี่ยสองนัดด้วยกันนะครับก็คือนัดแรกนะครับพบกับคาร์ลสรูนะครับแล้วก็นัดต่อไปในวันที่ ยี่สิบสามนะครับกับกรอยเทอร์เฟิร์สนะครับก่อนที่จะบินไปอุ่นเครื่องกับทีมอื่นต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับในสภาพทีมวันนี้นะครับเจเกนคล็อปนะครับก็พาลูกทีมมาทั้งหมด สามสิบสอง คนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับไม่มีฟาบินโญ่นะครับเพราะว่าเตรียมตัวย้ายไปอยู่กับอัลอาติฮัดแล้วนะครับก็ตกลงค่าตัวกันได้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์อยู่แล้วนะฮะส่วนรายชื่อของนักเตะใหม่อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็โดมินิกโซบอสไลน์นี่ก็ประกาศออกมาทั้งคู่แล้วครับมีโอกาสที่จะประเดิมสนามด้วยนะครับรวมไปถึงกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่มี ข่าวอย่างหนาหูนะครับว่าจะไปขุดทองที่ซาอุดิอาระเบียนะครับกับอัลเอติฟักนะครับของสโมสรซาอุดิอาระเบียนะครับที่มีลูกพี่เก่านะครับสตีเฟนเจอราร์ดนะครับเป็นกุนซือคนใหม่นะครับก็และตอนนี้ก็ยังมีข่าวอีกนะฮะจากซาอุว่าจะอยากได้หลุยส์ดีอาร์ตของเรามันจะเอาไปหมดเลยไงเอาทั้งทีมเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจนะส่วนการจัดทัพของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยในครึ่งแรกเฮียมั่นใจว่าจัดเต็มชุดใหญ่แน่นอนนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยเอาดาวรุ่งแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับลงไปเล่นแน่นอนนะฮะที่คาดการไว้นะครับที่ทางสโมสรได้พิมพ์ออกมาอ่ะได้ประกาศรายชื่อออกมานะครับก็อาจจะมีผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้อาริสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟก็เป็นโกนาเต้กับฟานไดนะครับแบ็คขวาก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็คซ้ายเป็นโรเบร์ตสันนะครับตรงกลางก็ในนี้เขียนว่าเป็นตีอาโก้นะครับเฮียว่าน่าจะใช้เฮนเดอร์สันมากกว่านะแล้วก็โดมินิกโซบอสไลนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับโมเมดซาร่าดาวินนูนเยสแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะครับแล้วก็ยังมีดาวรุ่งอีกหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนโดกนะครับอาจจะได้เล่นในตำแหน่งของโมเมดซาร่าแล้วก็ทางด้าน บ๊อบบี้คลาร์กนะครับนะแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายนะฮะนะต้องรอดูกันว่าเจอร์เก้นคล็อปจะทำการ rotation แล้วก็จะได้เห็นฟอร์มนักเตะทุกคนในแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับว่าจะเต็มที่ขนาดไหนและใครจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วยังมีอีกหลายแมตช์เหลือเกินนะครับที่จะต้องรอดูว่าฝีเท้าของแต่ละคนจะเป็นเช่นไรนะครับใครทำได้ดีก็น่าจะได้ไปต่อนะครับใครทำไม่ดีก็น่าจะ drop ๆกันลงไปเฮียคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ในความเห็นของเฮียนะครับในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยหวังอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ประกอบไปกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับมีแฮนดิแคปไปเป็นต่อซะเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าจะไม่เชียร์ลิเวอร์พูลเลยก็แปลกนะครับเฮียก็ยังเชียร์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีโอกาสเอาชนะไปได้แม้ว่าจะเป็นนัดแรกก็ตามนะครับแต่เท่าจากเท่าที่ดูนะครับในการฝึกซ้อมนะครับทั้งเกมรุกเกมรับนะครับใน แอล เอฟ ซี ที วี เนี่ยดูนักเตะมีความกระหายนะครับนะอยากที่จะเล่นแล้วก็ทำอะไรได้ดีเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียยังมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะแล้วก็ขอเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจอีกสองคู่นะครับที่เฮียต้องการเชียร์ในวันนี้นะครับก็ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะคู่นี้จะเตะในเวลาห้าทุ่มนะครับแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะเฮียเอาคู่ลิเวอร์พูลมาเป็นจั่วหัวไปก่อนนะครับมาเอาคู่นี้มาเป็นคู่รองลงมานะครับก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่สองนะครับระหว่างเดนโมทิบลิซีนะครับกับ เอฟ ซี แอสตาน่านะครับคู่นี้เคยพบกันมาในนัดแรกนะครับก็เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเดนโมทิบลิซีเนี่ยเป็นทีมจากประเทศจอร์เจียนะครับแล้วก็ทางด้านของ เอฟ ซี เอสตาน่าเนี่ยอยู่ในประเทศคาซัคสถานนะครับตามความเห็นแล้วนะครับเดนโมทิบลิซีเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับส่วนทางด้านแอสตาน่าฟอร์มยังพอมีให้ลุ้นได้บ้างนะครับเฮียยังมองว่าคู่นี้นะครับแฮนดิแคปเนี่ยไปอยู่ทางด้านเจ้าบ้านเดนโมทิบลิซีแล้วก็ความน่าจะเป็นของเกมมันก็น่าจะออกมาสนุกสูสีเหมือนในนัดแรกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียยังขอมองว่าน่าจะเสมอกันไปนะครับเฮียขอเชียร์ไปที่ เอฟ ซี แอสตาน่านะครับส่วนคู่ที่สามนะครับที่เฮียจะเชียร์ในวันนี้นะครับราเน่นะครับกับ เอช เจ เค Helsinki นะครับทีมแกร่งจากฟินแลนด์นั่นเองนะครับคู่นี้ในนัดแรกนะครับ เอช เจ เค Helsinki นะครับเอาชนะราเน่มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าได้กลุ่มความได้เปรียบนะครับแล้ววันนี้ได้กลับมาเตะในบ้านของราเน่นะครับราเน่นี่ต้องบอกว่าเป็นทีมจากไอร์แลนด์เหนือนะครับก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่แต่ผ่านมาในรอบนี้ได้ก็ถือว่าน่าจะมีความเก่งกาจพอตัวอยู่เช่นเดียวกันนะครับการเล่นในบ้านเนี่ยทางด้านของราเน่เนี่ยนะครับในการอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องมาทั้งหมดเนี่ยถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับแต่ว่าก็เจอกับทีมที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนะครับส่วนทางด้าน เอช เค Helsinki เนี่ยฟุตบอลมันเปิดฤดูกาลไปแล้วครับมันก็เลยได้ความมันก็เลยมีความได้เปรียบนะครับในการที่ความต่อเนื่องนะครับแล้วก็การที่ได้เล่นกับเกมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับแล้วก็จากนัดที่แล้วนะครับ เอช เค Helsinki เนี่ยโหบุกกระหน่ำอยู่ฝั่งเดียวนะครับแต่ยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนัดนี้นะครับ เอช เค Helsinki ก็ยังมีแฮนดิแคปที่เป็นต่ออยู่เพราะฉะนั้นคู่นี้ เอช เค Helsinki เสมอได้นะครับแต่ห้ามแพ้เพราะฉะนั้นยังไง เอช เค Helsinki ไม่น่าจะแพ้แต่เฮียก็ยังขอเชียร์ไปที่ เอช เจ เค Helsinki นะครับในคู่นี้อ่ะก็เรียบร้อยกันไปนะครับเฮียก็เชียร์ไปที่ทีมรักทีมโปรดนะครับลิเวอร์พูลในนัดแรกนะครับแล้วก็แอสตาน่านะครับแล้วก็ เอช เจ เค Helsinki นะครับสามคู่เรียบร้อยกันไปนะฮะใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบก็สวนได้ส่วนใครที่เข้ามาชมแล้วและชื่นชอบคลิปที่เฮียทำนะครับในบรรดาข่าวสารหรือว่าหรือว่าฟุตบอลที่น่าเชียร์ในแต่ละวันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดแชร์ออกไปให้เฮียด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้มีคนติดตามขึ้นเยอะๆนะครับหรือว่าใครที่อยากแนะนำอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับส่วนใครที่สนใจที่อยากจะได้นะครับเสื้อฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับก็เข้าไปติดตามได้ในเพจของเฮียนะครับนะเราจะมีกิจกรรมแล้วก็แจกรางวัลนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเฮียด้วยแล้วกันนะฮะในช่อง ยูทูป นะครับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับเตรียมตัวไปลุ้นเชียร์ลิเวอร์พูลกันดีกว่านะใครสาวกลิเวอร์พูลยกมือขึ้นนะครับกดไลค์รัวๆให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ